มุมนี้สวยใช่ไหม
สวย สวยไหม
ถ่าย
สวัสดีค่ะ ที่นี่ญี่ปุ่น พาเพื่อนๆไปเที่ยวชิซุโอกะกันค่ะ วันนี้ฟูจิซังสวยมาก
ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองคาวาสึนะคะ เรามาดู Kawazu Sakura เห็นไหมคะ
สวยมาก
ซากุระเป็นสีชมพู
สวยไป
ซากุระพันธุ์นี้นะคะเขาจะบานก่อนใครเลยนะคะ ก่อนอันนี้เขาชื่อพันธุ์ Kawazu Sakura นะคะเขาจะบานก่อนพันธุ์ซูเมโยชิที่เราเห็นกันช่วงเดือน เมษานะคะ ปลายมีนาต้นเมษานะคะ จุดนี้ก็คือสวยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะพากันเดินไปตรงโน้นนะคะ เป็นอุโมงค์เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ มุมนี้สวยใช่ไหม
สวย สวยไหม
ถ่ายให้ก็ได้
เรามัวแต่
สวยอ่ะ บึ้มเลยใช่ไหม ยายตรงนี้มันมีทางลง
โอ้ยงาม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 
ว้า
สวยนู่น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 ข้างใน นี่แหละเขาว่าญี่ปุ่นมันสวรรค์มันก็จริงเขาว่ากันเลย อืม อืม น่ารัก อุ้ยแมวน่ารักมาก
เอ้า น่ารัก
น่ารัก
จุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาชมดอกซากุระนะคะ ก็คือบริเวณริมฝั่งแม่น้ำคาวาสุนะคะ เพราะมีต้นซากุระ เรียงรายออกดอกบานกว่า 8,000 ต้นกันเลยค่ะ ความยาวประมาณ 4 กิโลเมตรนะคะ ตั้งแต่สถานีรถไฟคาวาสุไปจนถึงมิเนออนเซ็นกันเลยค่ะ เดินกันเพลิน ถ่ายภาพกันเพลินนะคะ แน่สโลแกนของเราเที่ยวให้สุด แล้วหยุดที่สร้างภาพ ชื่นชมความงามของซากุระเสร็จแล้วเราก็ไปต่อกันเลยค่ะ ไปชมดอกเหมยหรือดอกบ๊วยนะคะ
หลังจากที่เราดูดอก Kawazu Sakura นะคะซากุระสีชมพูอยู่ที่เมืองคาวาสุนะคะ ตอนนี้เราก็มาที่อาตามินะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไบเอ็นนะคะ หรือว่า สวนดอกบ๊วยนั่นเอง
อยู่แล้วเรา ลูกมาโทรศัพท์มา
ดมดูกลิ่นสิคะ
โอ้หอมชื่นใจหอม
อันนี้ดอกอะไรคะ
อันนี้ดอกโอเมะ โอเมะหรือว่าดอกบ๊วยนะคะ
ดอกบ๊วยนะคะ
ลูกบ๊วยที่เขาทำเหล้าบ๊วยที่บ้านเราอ่ะที่บ้านชอบกินเวลาซื้อกลับเมืองไทยซื้อทีละลังใส่คอนเทนเนอร์ไป
โอ้โห
อร่อยมาก ลูกบ๊วยกินแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายมากค่ะกินแล้วทำให้เลือดไหลหมุนเวียนด
จ้ะ เอ้าไม่ใช่ดอกซากุระเหรอทำไมเห็นมันเป็นสีชมพูเหมือน่กันน่ะ
ี ไม่ใช ซากุระนี่มันจะมีช่อหลุดออกมาไอ้ก้านมันจะออกมาแต่อันนี้มันติดอยู่กับกิ่งนะคะสังเกตดูดีๆดอกจะติดอยู่กับกิ่งเลยแต่ซากุระจะมี
อืม
ยื่นออกมานิดนึงแล้วก็จะมีช่อออกมา
อันนี้คือวิธีสังเกตใช่ไหมคะ
ใช่วิธีสังเกตดอกบ๊วยกับดอกซากุระอันนี้เขาเรียกอุเมะนะคะลูกมันจะสีเขียว
อือฮึ
เอาไปดองก็อร่อยทำเหล้าบ๊วยอร่อยเหล้าบ๊วย ดื่มเป็นประจำชอบมากอันนี้หอม อันนี้หอม อันนี้หอม ต้นบางต้นก็หอมนี่มันอมชมพูหน่อยนะมันจะหอมเนาะ เนาะ
อืม
หอม คนแก่ก็ชอบซื้อชาซื้ออะไรไป อะไรเลย ดูดิ สวยมาก อยู่แล้วตอนนี้เราอยู่ในหุบเขาสวรรค์นะคะ
<laughs>
ดงดอกเหมย หุบเขาสวรรค์สวยมากๆค่ะ นี่มีสีม่วงด้วยนะคะ ดูต้นนี้นะ มันนิ้วดัชนีไฉไลเลยสวย <laughs> งามมากเลยค่ะอยู่ข้างหลังนี่ขาวโพลน
ตำนานรักดอกเหมยเปล่าคะ
ตำนานรักดอกเหมย
สวยค่ะ
ดัชนีไฉไล
สมัยไหนนะยาย
<laughs> นู่นต้นนี้ก็นู่น
โอ้ นากาชิดาเรซากุระมิไต
ต้นนี้ยิ่งสวย
อืม
ต้นนี้ก็อุเมะ แต่มันดอกมันยังพึบพับพึบพับอยู่เลยไง
อันนี้เหมือนโลโก้สายการบินไชน่าแอร์ไลน์นะคะ
สวยมากมากอ่ะ
นี่ดอกนี้นะคะดูใกล้ๆเหมือนไหมคะ China Airlines สวยนะคะ
สวยพึบพับมากทั้งต้นเลยสวยทั้งต้นเลยต้นนี้
นี่ เหมือนเลยนะคะ
ประมาณต้นเดือนกุมภาของทุกปี ดอกเหมยหรือว่าดอกบ๊วยที่นี่นะคะ เขาก็จะเริ่มเบ่งบานกันค่ะ อยู่ที่ เขตเมืองอาตามินะคะ เรายังมีสถานที่ท่องเที่ยวแนะนำกันอีกนะคะ อยู่ระแวกใกล้ๆกันนี่เองค่ะ ที่นั่นก็คือศาลเจ้าคิโนมิยะนะคะ
ค่ะวันนี้เราก็สถานีที่3นะคะ เราอยู่ที่
คิโนมิยะจินจะ
จินจะหรือว่าศาลเจ้าคิโนมิยะนะคะศาลเจ้าแห่งนี้นะคะ อยู่ที่เมืองอาตามินะคะ จังหวัดชิซุโอกะ
ต้นไม้ใหญ่มาก
อยู่ข้างหลังอยู่ด้านหลังวิหารนะคะ มีต้นไม้ใหญ่มาก
อายุ 2,000 กว่าปีเนาะ
2,000 กว่าปี แต่ไม่มีแป้งนะคะ ไม่มีแป้ง
ไหว้อย่างเดียวค่ะ
มีแต่ว่าอย่างเดียวนะคะ เป็น power spot นะ และ
สดชื่น
หลังจากที่เราไปมา3สถานีนะคะ วันนี้ ช่วงเช้าเราก็ไปดูดอกซากุระนะคะ
ใช่
Kawazu Sakura นะคะ ที่ซากุระสีชมพู เป็นซากุระพันธุ์ที่บานก่อนใครเพื่อนนะคะ
มีสีชมพูสวยงามสดใสท้องฟ้าสีฟ้า
โลกนี้เป็นสีชมพู
สวยมาก
นะ แล้วก็เราก็มาที่สวนอุแมะนะคะสวน
หรือดอกท้อ
บ๊วยสิคะ
บ๊วยกับท้อไม่เหมือนกันเหรอคะ
ไม่เหมือนค่ะ
อาค่ะเหรอคะ <laughs> ขอโทษเข้าใจผิด
เป็น
อ๋อใช่สิดอกบ๊วยใช่
ดอกบ๊วยนะคะ ค่ะ
ท้อจะลูก
ดอกบ๊วยนะคะ สวนใหญ่มากนะคะ แล้วก็อยู่ในละแวกใกล้กันขับรถมาประมาณ 5 นาทีนะคะ
ก็ถึง
เราก็จะถึงศาลเจ้าคิโนมิยะนะคะ คิโนมิยะจินจะ อยู่ก็นะต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ยักษ์นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูต้นไม้กันนะ
2,000 ปีนะคะ
และหลังจากที่เราพักทานกาแฟเสร็จแล้ว นะแล้ววันนี้ก็จะเป็นสถานีสุดท้ายแล้วเราก็จะไปหาซื้อของฝากนะคะ ของฝากที่นี่ก็จะเขาเรียกฮิโมโนหรือว่าเป็นปลาแดดเดียวนะคะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากขึ้นชื่อที่นี่นะคะ
confirm ถ้าแวะมาก็เชิญมาชิมอาหารที่นี่ อาหารทะเลอร่อยมากค่ะ
ค่ะนะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ทริปหน้าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนต่อ โปรดติดตาม บ๊ายบาย มาตาเน